ต้นนั้นบ่มีเลยพี่น้อง
วัดไข่มาคุณนะอู้เต็มท้องอย่างเลยพี่
นั่นบ่จ่าชาติ เบิ่งโอ้ย
เต็มหอนเลย
ดื่มความหอนไว้ก่อนจ่าชาติวันนี้แจ่วปลาแดกได้พี่น้อง
เจียวปลาแดก อือหือ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ยังอยู่กับจ่าชาตินะครับ
<laughs> บ่ทันได้กลับนะพี่เนาะ
ว่าได้ครับ
บ่ไหวเด้เห็น
ที่ใส่ก็ว่ามื้อนี้เนี่ยหลายคลิปที่ผมพาจ่าชาติกินอย่างเดียว
ครับ
<laughs> มีคนเคยถามเด้
ครับ
ว่าถ่ายคลิปมื้อนึงนี่กินข้าวจักเทื่อ
กินข้าวเทื่อ
นี่ละมื้อนี้สิฮู้
ครับ
แล้วมื้อนี้ มืดมื้อกะเฮาก็ได้นั่งสนทนากันอยู่เนาะ
ผมกลับบ่ได้เพิ่นเอาที่เด็ดของมักไว้
<laughs>
ท้ายรายการเลยมัน
เราก็ส่งท้ายกินข้าวแลง
ครับ
นี่ครับคำเลยนี่
อือหือ
กินข้าวแลงผมนี่พี่น้องโอ้ได้อึ่งมาเอา
ครับ เอา อือหือ
ต้มอึ่งนะพี่น้อง้
อุ ย
ต้มอึ่งไข่ หล่นบ่หล่นบ่
บ่หล่นบ่หล่นพี่
นี่ละของต้อนรับแขกผมปิดท้ายรายการ
อือหือ โอ้
บ่อยเพิ่นกลับง่ายดอก
อีกพี่ท่านเหมือท่านเหมือท่านเหมือ
นี่ โอ้นั่นเพิ่นน่ะโอ้ยว่าจะจงไปกินเองอยู่
โอ้ย
<laughs>
อือหือ
หล่นบ่หล่นบ่
ล่นล่นล่นพี่
โอ้ยผมว่าสิจงไปกินเองอยู่ตัวเมื่อกี้เนี่ย
ล่นล่นจังน้อยล่นจังน้อย
เอา
เอา
ฝาสดเฮา
เกี่ยวไปนี่นะพี่เนาะ
ครับผมโอ้นี่ล่ะพี่น้อง
อือหือโอ้ยอึ่งไข่นะ
บ่ฮักกันบ่ต้มให้กินเด้ <laughs>
มันดีครับพี่น้องมือตัวนี้
มึงโอ้
ทั้งมันทั้งไข่ เอา
มึงเอาเลยเฮา กินข้าว
เดี๋ยวพี่ผมกินน้ำหมดเลย
บ่
ผมหิวน้ำ
ก่อนนั่นล่ะ กินน้ำกันบ่ <laughs> พาเรากินน้ำเมื่อมื้อนี้ <laughs> ขออนุญาตครับผมก่อนกินข้าวเนาะ
โอ้ได้การนะพี่เนาะโอ้ยขอบคุณหลายครับ
เอา บ่อยเพิ่นกลับบ้านง่ายดอก นี่แหละครับข้าวแลง เดี๋ยวสิว่าข้าวแลงคือบ่มีข้าว
อุ้ย สูบน้ำก่อน
นี่นะครับ คนละกระติบเนาะจ่าชาติแม่นว่ากระติบนั้นมีข้าวบ่
ครับครับคนละตีไปแล้วพี่เนาะ
นี่หนึ่งไม้ใหม่พี่น้อง
โอ้ เสียบเด้อพี่เด้อ
แม่นบ่
เสียบหลายเด้อ
แม่บ้านนี่ครับจุปูอยู่เบื้องหลัง
อุ้ยเขาไอ้ออกมันเลยนี่
หอนๆระวังนะ
ฮอนๆเลยครับเนี่ย
อย่าเป่าเด้อคันบ่คันอยากกินหอนอย่าเป่า
โอ้ เฮ้ย เอาพี่เขากินอะไรเอื้องเนี่ย
แม่นบ่
จำน้ำกันเนาะ
โอ้แซ่บไปดีจ่าชาติ
ครับ อ้วนว่ะครับ ลองลอกกัน
บ่เกรงใจแขกกันเด้อ ต้องอย่าใส่มือได้จ่าชาติเด้อ เห็นได้จ่าชาติกินนี่กันหลายเมืองอึ่งไข่ได้พี่น้อง เอาจ่าชาติเนาะ
อื้อหือ บ่ฮ้อนบ่พี่ โอ้ยเจียวปลาแดกคนพี่น้องเอ้ย
บ่ฮ้อน
<laughs> พี่น้องไข่เอิ้นมัน
อื้อหือ
เดี๋ยวพี่ไปได้อึ้งมาเถอะ
โอ้ยผมไปไต่เองเนี่ย
บ่
นั่งก้มบ่ยังคักยังได้เด้
ไต่เท่าไรครับ
ไต่ในเพจ
ไต่ในเพจ <laughs> อึ่งเพจว่ะ
ครับ
โอ้มัน น้องเอ้ย
ที่เขาว่าอึ่งฝนแล้งนี่คือมันบ่มีแมงเม่าเนาะ
ครับ
ต้นนั้นบ่มีเลยพี่น้อง
วัดไข่แม่คุณนะอู้เต็มท้องอย่างเลยพี่
นั่นบ่จ่าชาติ เบิ่งโอ้
เต็มหอนเลย
ดื่มความหอนไว้ก่อนจ่าชาติวันนี้แจ่วปลาแดกได้พี่น้อง
เจียวปลาแดก อื้อหือ
อื้อหือ
อืม อืม มันครับ
เดี๋ยวแซ่บน้ำเนาะ
พี่น้องเลย มีแห้ง
เลี้ยงเขาแรงเลยนี่ แต่บ่แม่นให้กลับบ้านเลย
เอามาให้กลับพี่
นะครับ เดี๋ยวเพิ่นนอนนี่แหละ ฉลองบ้านใหม่
<laughs> ฉลองขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่เนาะ
<laughs> บ้านใหม่มาแล้วเพีย
<laughs>
มันนั่นแล้วอยู่จ่าชาติ
ครับ
แก่แล้วแก่อีกอยู่ โอ้ได้คำละตัวอีหลีเด้
อืม
ผมเอาคำละตัวได้
ครับ ตัวน้อยๆก็มีไข่เนาะพี่เนาะ โอ้ อึ่งทางนี้สมบูรณ์ดีเด้อ
<laughs> ไข่ตัว
พี่น้องผู้ลางคนถาม
ว่า
เอาพี่อ้ายขึ้นหาเปลี่ยนไปบ่
<laughs> มื้อนี้บ่ได้กินกับพี่อ้ายเด้อครับ กินกับจ่าชาติเพิ่นมาเยี่ยมแต่มื้อเช้าครับพี่อ้ายเพิ่นก็มากินนำอยู่
ครับ
เพิ่นไปประชุม
โอ้
ครับ
แต่เพิ่นกินซอยจุแต่แซ่บเนาะพี่เนาะ
เนี่ยครับ
ของมักเพิ่นเนาะ
เขาไปเบิ่งคลิปซอยจุเด้อครับบ่ว่าสิเป็นช่องจ่าชาติหรือช่องอิแอบแซบเนี่ยช่วงซอยจุกะตอนเช้าเนาะ
ครับ
จ่าชาติมันจัดเสือมาแบบอู้อลังการเลยพี่น้องเขาไปเมือง ผมก็เลยนี่แหละ ได้อึ่งไข่มาต้อนรับจ่าชาตินี่แหละช่องจ่าชาติเพิ่นกินอึ่งเป็นตาแซ่บผมว่ากันจ่าชาติมาผมก็สิจัดอึ่งไข่เพิ่นโอ้โอ้ตัวนี้ยอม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 
ไข่เว้ย
อืม โอ้ยมันหอม
มันเลย
ครับ ลูกน้องก็หลาย <laughs> ลูกน้องแล้วอยู่ข้างล่าง <laughs> โอ้มันหอนไหมจ่าชาติ
ครับ
หอนอยู่พี่น้อง
โอ้ต้มสูตรนี้แซ่บเลย
แม่บ้านนะครับเป็นคนจัดการเนี่ย
เอ้ยใส่ขามเปียกเว้ย
น้ำซีเมนครับรสชาติออกหวานๆ
นัวเด้แม่นมันนัวหวาน โอ้ที่ตัวไข่พี่น้องเอ้ยมึง
แต่แสมันจ้ามันนี่กะ มันคำเนาะ
คำใส่ไฟนะพี่เนาะ
ใส่ไฟครับพี่น้อง
ดูท่านนิ้ว อึ่งสดๆนี่มันแซ่บ
เอาไปก่อน ลูกน้องหลาย เอาไปก่อนลูกเอาไป
โอ้ โอ้แซ่บแฮง <coughs> เลยอยากน้ำหน่อยเนาะ
มีคนกินหอดแล้วเนี่ย
มีคนกินฮอดบ่ครับ <coughs>
เหนียว
ตัวน้อยๆก็แซ่บเลยผมมักเลย
แต่จริงถ้าจะเปรียบเทียบนี่เป็นคลิปที่ผมกินอึ่ง ที่แซ่บที่สุดละ
โอ้คักเลย
อีหลีจะชาติตัวนี้เว้าจากใจเหรอ
บ่ผิดหวังแล้ว เป็นไงคือว่างครับเนี่ย
มันได้ความมันความหอม แล้ว มันบ่คาวแหม
นี่พี่อึ่งไข่ที่เด็ดเลย
แล้ว มีคนว่าอย่างนั้นอึ่งที่เป็นไข่วุ้นน่ะบ่แซ่บ ผมว่านั่นก็แซ่บอยู่เด้ กินมันจะแซ่บเนาะจ่าชาติเนาะ เห็นมันกินในช่องว่าแซ่บแล้วมาเจอเพิ่นสัตว์ปั๊บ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 ผมก็อยู่บ่ไหวแล้วซั่นเอ้า เนื้อมันก็มันนะ มันบ่มันแต่ไข่
ถึงผลแรกเนาะพี่เนาะ
ครับ
มันก็สุดยอดแล้ว พี่มีวิธีถนอมอาหารบ่อึ่งนี่เฮ็ดได้จังเก็บไว้กินโดนเนอะ
แต่เป็นผมนะ
ครับ
สิ้นแล้วก็ใส่ฟรีซไว้
บ่
ครับ เดือน2เดือนหรือ3เดือนเอามากินอีกอะรสชาติบ่เปลี่ยน อันนี้ให้แขกเอา
อย่าวางเลยพี่ ผมก็บ่กล้ากินเนื้อผมเป็นแขก
อ๋อ
เอาพลเครื่องซะ
<laughs> แขกคือบ่ได้สวมหมวก
<laughs>
เจ้าจะเอาตัวถ้าเอาใครฉัน
ได้ครับ
เอา เดี๋ยวสิว่าบ่สุภาพ
ครับ ไม่
โอ้ต่อวัดตะลับเป็นมาวัดเด้
บ่ทันได้บ่
จังสิได้คนละครึ่งอีหลีเนี่ย
อื้อหือ โอ้ขากับแบ่งเลยบ่พี่
กันจะ เอา
แบ่งแขนแบ่งขาตัวเนี่ย
ผมย่านมันบ่ซ้ำกัน
โอ้
<laughs> กันที่แบ่งบัดนี้คือบ่กินผู้เดียวติ
ครับโอ้ผมสวดดีกว่าได้เลยล่ะ ลองสนามก่อน
ตัวเนี้ยที่เอิ้นไข่วุ้นเนี่ย
ให้เหมือนมันนุ่มๆนะพี่เนาะ
นั่นครับ เจ้าคือกัน
เอาหมดแล้วบ่พี่
<laughs> หมดแล้วครับ
โอ้แซ่บเด้อ อาหารตามฤดูกาล
ความลงตัวของ กับข้าวมื้อนี้ถือว่า นั่นแม่บ้านผมต้ม
ครับ
น้ำมันนัวดี
แม่นอยู่
อันนี้บ่ได้ชมแฟนตัวเองนะครับ
ครับครับครับ ครับ
แซ่บ ความลงตัวของน้ำมันนัว
ครับ
ไข่มันมัน
ครับ
เนื้อของอึ่งเนี่ยมันสด
ครับ
บ่มีกลิ่นคาวแซ่บพี่น้อง เอา
ว้า
มื้อละตัว
เท่านั้นตัวครับพี่เนี่ย
แต่บ่ทันได้กลับบ้านเด้
บ่ทันได้กลับบ้านอีกบ่
<laughs> ครับเอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ้าพี่น้องย้อนเบิ่งคลิปหลายๆคลิปนะครับก็ตั้งแต่จ่าชาติเพิ่นมาตอนเช้านะครับก็บ่ให้เพิ่นกลับบ้านดอก
ครับ
ก็นั่งคุยกันเล่นๆมาจน กินถึงหน้ากากหมูเนาะ
หน้ากากหมู
กินจุแล้วก็หน้ากากหมูเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นนำเด้อ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ผมก็ปิดท้ายด้วยกินข้าวแลงเนาะก็เป็นต้มอึ่งเก็บไว้ท่าเพิ่นนี่เนี่ย
ข้าวแรง ครับ ครับโอ้ของไม่ไรครับพี่
ได้ยินว่าเพิ่นสิมาผมก็เอาอึ่งไว้เลย
ครับ
แล้วก็นี่เพิ่นกินอึ่งเสียเข้าไปเบิ่งในช่องเพิ่นอึ่งเพิ่นสิมี คลิปเกือบ10ล้านก็มี10 ล้านเนาะ
โอ้แม่นบ่ครับพี่
ไอ้คลิปกินอึ่งเนี่ยนี่เนี่ยเข้าไปเมืองครับเข้าไปค้นเมืองของเพิ่น
<laughs> ครับครับ
ครับเอาถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เขาแวะเวียนไปหาจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะ
ครับครับฝากด้วยนะครับพี่น้องเนาะ
ครับครับย้ำเรื่องงาน
ครับ
ครับย้ำซุมหลายคลิปนะที่กินมื้อนี้ให้เพิ่นย้ำเรื่องงานบุญบั้งไฟ
อ๋อ ครับ ประเพณีเนาะครับพี่น้องประเพณีบุญบั้งไฟเนาะครับ
ครับ
อยู่บ้านทุ่งนางโอกตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร บ้านใกล้เลียนเคียงพี่น้องใกล้ๆเนาะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพี่น้องเด้อไปพ้อกันครับพี่น้องวันที่20 21เมษายนนะครับพี่น้องไปพ้อกันพี่ได้ข่าวว่าสิไปเนาะ
ไปอยู่ครับ
คันผมยังเปลี่ยนแปลงก็สิได้ไปเนาะ
แน่นอนครับ <laughs> ไปมวนน้ำกันได้อพี่น้องเนะ
<laughs> ไปพ้อกันครับครับ
เอาครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ